ราวกับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีได้ดีนะคะ ทางช่อง 7 HD ทุกวันพฤหัสค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เป็นศิลปินค่ะคุณผู้ชมคะแต่เป็นความหวังของบรรดาน้องหมาน้องแมวและสรรพสัตว์ทั่วไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเขาไม่ใช่คนรวยนะคะ สตุ้งสตังอาจจะไม่ได้มีเยอะเดียนคิดนะคะ แต่เขารวยน้ำใจมากค่ะ คุณผู้ชมลองไปดูสิคะ ว่าความน่ารักความมีเมตตาของเขามีมากขนาดไหน ไปชมคลิปค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการทำดีได้ดีนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นศิลปินระดับตำนานเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียก ว่าพี่โก๋เอ็มนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผมเป็นแฟนเพลงพี่ด้วย
โอ้ไม่เรียกไอนี่ก็ถือว่าดีนะขอเรียกว่าไอเอ็มนี่ตกใจหงายท้องนะ
<laughs> วันนี้แบบตื่นเต้นเลยเพราะว่าแบบฟังเพลงพี่มาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
จริงนี่ก็เป็นงานเลยครับเป็นอาชีพผมแล้วก็เนี่ยแหละรายได้จากการเลี้ยงสัตว์เนี่ยที่เอาไปเลี้ยงสัตว์ก็มาจากงานทำอยู่นะ
อย่างเห็นมีน้องๆเต็มบ้านเลย
จริงๆถ้าเยอะๆเลยต้องไปที่ราชบุรีครับ
เห็นว่ามีเป็นไร่
ก็เป็นบ้านไร่ที่จริงๆเป็นบริษัทออฟฟิศเก่าที่ผมทำงานศิลปะนี่แหละแล้วก็พอมันมีพื้นที่ผมก็เป็นจิตอาสาด้วยไงก็เลยรับมาเลี้ยงเยอะแต่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วพี่
ครับ
<laughs> ปิดไปในช่วงโควิดแล้วก็แต่ก็ยังอยู่นะน้องหมาน้องแมวอยู่แต่ว่าที่นี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพวกหมาแมวที่แก่แล้วก็ผมต้องให้ยาบางตัวซึ่งนู่นนี่นั่นต้อง
อือฮึ งานของพี่อย่างเงี้ยครับก็คือจะวาดเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ represent ถึงสัตว์ถูกไหมครับ
ส่วนมาก ใช่ส่วนใหญ่
มีตัวไหนเป็น
มี
inspire พิเศษไหมครับ
คือสัตว์ทุกชนิดที่ช่วยมาแหละเป็น inspire ในการทำงานในการใช้ชีวิตหมดอย่างถ้าแต่ก่อนช่วงแรกๆก็แต่งเพลง811เงี้ยแต่งให้หมู
อืม
มีหมูมาตกหน้าบ้านมันตัวสองตัวตัวหนึ่งพ่นเลข8ตัวหนึ่งพ่นเลข11เงี้ยอันนั้นก็เป็น
อือฮึ
inspire ในการเอามาทำงาน
รับชมจบไปแล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคะเป็นศิลปินที่มีความสามารถ สร้างรายได้นะคะแต่เงินไม่ได้ใช้ค่ะเอามาช่วยหมาช่วยแมวช่วยนู่นช่วยนี่จนกระทั่งหมดไปเลยคุณผู้ชมอยากรู้จักเขาไหมคะถ้าอยากรู้จักแล้วก็เขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เขามีชื่อว่าโก๋เอ็มนะคะคุณผู้ชมคะกิตติพงษ์คำสาค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมเขาต้องเรียกโก๋เอ็มล่ะเป็นจิ๊กโก๋เก่าเหรอหรือไง
สมัยก่อนเนี่ยผมทำเพลงฮะแล้วก็จะเป็น AKA ที่สมมติพวกนักร้องฮิปฮอปเรเก้
เออ
dancehall เขาจะมี AKA อะครับก็เป็นผมก็จะใช้ว่าโกเอ็มนั่นก็คิดง่ายๆเพราะว่าเป็นคนแบบลูกหลานจีนแคะเขาก็ใช้สรรพนามเรียกพี่ชายว่าโกกอ
อ๋อ เป็นศิลปินแบบไหนนักร้องนักวาดภาพปั้นประติมากรรมหรืออะไรยังไงคะคำว่าศิลปินของโกเอ็มอ่ะ
จริงๆที่ผมก็ไม่ได้อยากเรียกว่าผมว่าเป็นศิลปินแต่ว่าเวลาต้องไปทำงานนู่นนี่นะพิธีกรหรือเขาก็จะบอกผมเป็นศิลปินแต่ว่ามันไม่ได้มีแขนงอะไรที่ผมไปจำกัดมันเลยครับผมทำเพลงได้แต่งเพลงได้ออกแบบดีไซน์ได้เขียนรูปได้
ค่ะ
painting ได้พ่นสีสเปรย์ได้
อื ม
กำกับ MV ได้เขียน storyboard คือมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกนี้โตมา
อะไรที่เป็นเงินเป็นทองเราก็ทำหมดน่ะ
ก็ไม่นะครับอาจารย์เพราะจริงๆถ้ามันเป็นเงินเป็นทองถึงมันจะเยอะแต่ผมไม่ชอบแล้วมันฝืนความรู้สึกมากๆก็มันก็
เหรอ
ไม่ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานศิลปินเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดนะแล้วเอาเวลาที่ไหนมาดูแลหมาแมวมากมายไก่กองอ่ะมันเกี่ยวข้องกันตรงไหน
ตอนนี้พังมากเลยครับผมยอมรับว่ารูทีนผมเนี่ยมันต้องมีเรื่องสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้นอนมา2 วันครับเพราะหมาผมป่วยอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยครับมันจะต้องมีเรื่องกินยาแบบหลังอาหารก่อนอาหาร ห่างกัน12
อืม
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น routine มันเป็น detail ซึ่งผมก็จะ manage เวลาได้แย่มากเพราะว่ามันแต่ก่อนผมมีทีมงานที่คอยช่วยเหลือแต่พอหลังโควิดมาก็ สภาพเศรษฐกิจนู่นนั่นก็ต้องลดจำนวนคนงานที่ช่วยผมดูแลก
จัด็ทั้งหมดกี่ชีวิตที่รับผิดชอบ
จะ ก็ตอนนี้ก็50กว่าชีวิต60มันลดลงเยอะครับเพราะว่าผมทำมา10กว่าปีแล้ว
หมูก็ยังต้องเอามาดูไก่ก็เอามาดูเหรอคะ
ใช่ครับตอนนั้นผมก็ทำรายการทีวีอะนะฮะแล้วก็ ทำกับสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยตอนนั้นนะครับแล้วก็ออกไปช่วยเราก็ไม่รู้ว่าเคสไหนเราจะเจออะไรมาบ้างก็มีเคสที่ไปเจอหมูป่าแหละครับ
อ๋อเป็นหมูป่า
ใช่เขาก็เป็นหมูป่า
แล้วจะไปขอโทษนะคะเราจะไปรู้ธรรมชาติของเขาได้ไงว่าเขากินอะไร
คือมันเป็นหมูป่าในเมืองที่แถวจรัญผมจำไม่ได้จรัญซอยไหนเราไปช่วยเราไปถ่ายรายการด้วยนะครับแล้วก็เหมือนมีคนจะดักหมูป่าคือหมูป่าพวกนี้มีคนเอามาบริจาคศาลเจ้ามาเหมือนแบบมาถวายแต่ว่าไม่ได้ทำการเรื่องการทำหมันคราวนี้มันก็เลยแพร่ลูกแพร่หลานออกมาแล้วก็คนงานที่เป็นคนแบบต่างด้าวบ้างอะไรบ้างเขาก็มีรสนิยมในการกินหมูป่า
แก้บน กินหมู
พอมันไปรวมตัวกันอยู่หลังตลาดในซอยแถวพหลโยธินอันนั้นนะครับมันก็มีการแบบว่าไปดักทำเป็นเหมือนแบบ DIY ในการขุดหลุมหรืออะไรจนชื่อน้องพิกุลนะครับตัวที่ผมเชื่อมาขาขาดไปข้างหนึ่งเพราะโดนไอ้ตัวกับดักที่
อืมอืม
อันนั้นเทปนั้นก็มีรายการอยู่แล้วก็เลยเริ่มช่วยหมูป่ามา แล้วก็ที่ราชบุรีเองก็มีหมูเคยมาตกหน้าบ้านด้วยในไอ้รถขนส่งที่
อืม ค่ะจะเอาไปลงเชือดแล้วหล่นลงมา
อาจจะไม่ได้รัดกุมใช่มันหล่นลงมาก็จะช่วยเอาไว้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีที่มีทางมีเงินมีทองแล้วมีความพร้อมเหรอที่จะไปช่วยเขาอะอันนี้ถามก่อนนะ
ก่อนโควิดนี่ก็มีตังค์เยอะเลยนะครับอาจารย์แล้วก็ผมเป็นนักร้องนักแต่งเพลงด้วยแล้วก็ผมเปิดบริษัทชื่อว่า Go M Family เป็นบริษัทที่ออกแบบและทำประติมากรรม แล้วจริงๆผมพอมีชื่อเสียงนะครับในวงการศิลปะมีนักสะสมที่เก็บงานผมแต่ว่าหลังโควิดมามันก็
ค่ะ
ผมไปรับหมามาจำนวนหนึ่งด้วยเพราะว่าคุณลุงเล็กนะครับตรงแถวนนทบุรีแกเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยแหละแล้วแกก็เขียนหมายเบอร์โทรผมมาที่เสาบ้านเลยว่าเหมือนแบบ
ให้ไปรับมาต่อ
คือถ้ามีอะไรให้โทรหาไอ้คนเนี้ยได้แล้วเพราะตอนแกอยู่ผมก็ไปช่วยแกดูแลเรื่องคือแกก็เป็นจิตอาสาที่เก็บหมามาเลี้ยงในคอกเล็กๆตอนนั้นก็หลอนเหมือนกันเพราะคิดว่าเฮ้ยแกเริ่มมีอาการไม่ค่อยดีอ่ะแบบเหมือนไอนู่นนี่นั่นแล้วแกก็สุขภาพเนี่ยแล้วแกก็ไปจริงๆ ก็เลยโควิดก็ต้องไปรับมาเพิ่มอีกมันก็เลยเป็นความแบบเพิ่มจำนวนมาในวันที่ยังไม่ได้อยากได้
ค่ะ ถามโกเอ็มหน่อยสิ ถ้ามีคนมาบอกให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหม
มันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ผมมาพยายามปฏิเสธบ่อยแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเจ็บช้ำมากเลยคือบางทีคนที่มาหาผมอะเอาน้องหมาน้องแมวมาด้วยหรือคนที่มาทิ้งหน้าบ้านผมอะผมรู้สึกว่า
อืม
อันนั้นผมรับไม่ได้เพราะผมพยายามปิดตาข้างเดียวมาตลอดแต่ผมกลับโดนคนอื่นเอามาให้แทนคือผมไม่ใช่มูลนิธินะครับเพราะว่าถ้าเป็นมูลนิธิจะต้องรับเคสตลอด
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เป็นจิตอาสาแล้วก็หารายได้จากการที่ทำงานศิลปะแล้วก็รับจ้างทั่วไปนะครับจริงๆผมก็ใครให้ไปทำอะไรที่มัน
ค่ะ อืมค่ะ
ผมก็ทำหมด
เอาละค่ะคุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะความรู้สึกของเขาอยากช่วยแล้วก็เลือกที่จะช่วยเท่าที่ตัวเองทำได้ค่ะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเอ็มอีกเยอะแยะนะคะพักสักครู่มาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เรา
มาคุยกันต่อค่ะกับโกเอ็มนะคะถึงความเมตตาของเขาในการดูแลสัตว์นะคะถามต่อนะตอนนี้มีทั้งหมดเนี่ยมีสัตว์กี่ประเภทที่ดูแลอยู่เมื่อกี้เห็นได้ยินมีหมูป่า
ครับ มีไหมครับหมูป่าหมูธรรมดาหมูชมพู
หมูธรรมดา ไก่อะไรอะ
ไก่มันเป็นเหมือนไก่แจ้มันผสมผสมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกมันเป็นฝีดาษอยู่ตรงซอยตรงแถวนนทบุรี
แล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ ไก่เป็นฝีดาษ
ที่มันมีตุ่มตุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็ไปเก็บมา
คือผมมาหมั่นไส้คนเลี้ยงก่อนอาจารย์คือผมรู้สึกว่ามันแบบผมเคยไปบอกเขาด้วยพี่ไก่มันป่วยนู่นนี่นั่นเขาก็ทำเป็นแบบอิกนอแล้วผมก็รู้สึกหมั่นไส้เขามากเลยผมก็เลย โกยไก่ที่ป่วยๆมาเลยไม่สนใจเขามันเป็นเหมือนไก่
ค่ะ
แจ้เลยนะครับแล้วมันก็มาออกลูกออกหลานที่ไร่ผมอีก
มาแล้วทำไงเอามาเสร็จแล้วก็มารักษาเขา
ใส่ยาใช่
แล้วถ้าเกิดใส่ผิดไก่ตายล่ะ
คือ แฟนผมอะครับเขาจริงๆเขาเป็นเด็กฟู้ดไซน์นะครับแต่ว่าเขาก็ไปเรียนสัตวแพทย์ใหม่เพื่ออยากรู้เรื่องของยานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือคนนี้จะเป็นคนให้ข้อมูลเรื่องของการแบบแต่ไม่ค่อยผิดพลาดครับเพราะว่ามีทีมงานที่ค่อนข้างจะหาข้อมูลหาหยูกยาหรือหาแบบ
อืมอืมอืม อ๋อ
อะไรในการเลี้ยงดูสัตว์นะครับ
ทั้งอาหารการกินการดูแลรักษา อยู่ยาเจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างมันคือเงิน
อ๋อใช่ครับ
เอ็มใช้เงินส่วนตัวหมดเลย
ส่วนตัวหมดเลยครับส่วนตัวหมดไม่ได้รับบริจาคอะไรครับ
เหรอ ก็แสดงว่ามีเงินเยอะมากพอสมควรนะ
ผมไม่ได้มีเงินเยอะครับอาจารย์แต่ว่างานศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นอาชีพที่รูปผมก็ราคาไม่เบานะครับแต่มันไม่ได้ขายได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวฟังเดี๋ยวไม่มีใครซื้อแต่ว่ามันขายทีนึงมันก็พอที่จะมีทุนในการดูแลสัตว์แล้วก็
ค่ะ อ่าค่ะ
ผมเป็นดีไซเนอร์ด้วยนะครับผมก็เป็นทำให้กับแบรนด์ดังๆก็คือ
ค่ะ
โปรเจกต์พวกนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมแบบ เป็นเงินให้มันจัดสรรปันส่วนในการดูแลแต่ว่าเดือนๆผมต้องหาให้ได้เกือบแสนอยู่แล้วครับทุกเดือน
ต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับบรรดาสรรพสัตว์เดือนละประมาณ100,000
ครับเกือบแสนครับทุกเดือนเลย
โอ้โหเยอะนะปีหนึ่งเป็นล้านเลยนะ
อันนี้ไอ้พวกเกือบแสนนี่มันพวกค่าใช้จ่ายตายตัวที่มันมีค่า
ค่ะ
ทีมงานค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่ใช่ไหมครับผมเลี้ยงสัตว์อยู่2ที่แต่ว่าถ้ามันเจ็บป่วยเนี่ยอันเนี้ยผมก็บางทีผมก็เริ่มเป็นหนี้โรงพยาบาลสัตว์มีอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเอ็มไม่มีตังค์ล่ะ
จริงๆบางทีก็ผ่านช่วงไม่มีมาแต่ผมก็ไม่รู้ผมรอดมาได้ยังไงจริงๆช่วงโควิดเป็นช่วงที่น่ากลัวมากที่สุดเลยนะอาจารย์ผมยังงงๆเลยผมรอดมาได้ไงวะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าเดิมแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนั้นก็เริ่มเป็นผมเป็นศิลปินนักร้องด้วยใช่ไหมครับไม่มีงานอยู่แล้วงานศิลปะนี่แหละครับที่มันช่วยผมได้
ข้อ ค่ะ ทีนี้เรียนถามหน่อยสิคะว่าเออมีคนเขามองไหมว่าเออเต็มบาทแล้วมาเป็นศิลปินแล้วแบบดูเพ้อเพ้อเจ้อเจ้อ ฝันมากไปไหมนั่งเลี้ยงสัตว์ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเงี้ยมีไหมเอ็ม
จริงๆผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเรื่องพวกนั้นจริงๆจริงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ก็ อะไรเหมือนเลือกแล้วตอนก่อนผมก็เฉยๆนะครับสัตว์จรแต่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ผมเห็นเหตุการณ์ที่มันทำให้ผมรู้สึกเลือกอยู่ข้างสัตว์เพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนคนไม่สนใจแล้วก็ ว่าคนที่กำลังจะสนใจด้วย
ค่ะ
ผมรำคาญพวกนี้มากเลยอะอย่างช่วงตอนน้ำท่วมเนี้ยไปช่วย สัตว์เนี่ยคนก็จะด่าเหมือนกันนะว่าโอ้ยพ่อพระนี่นั่นแหมคนจะไม่รอดทำไมมันแบบเหน็บแนมอะไรผมจนผมรู้สึกแบบ
เออเอออ่าอ่า
เออ ไม่ค่อยดีกับคนเท่าไหร่ก็เลยเลือกช่วยสัตว์แบบเต็มๆรถใหญ่ๆที่ล้อใหญ่ๆก็จะเลือกเอาคนก่อนสัตว์ไว้ที่หลังอะนู่นน่ะมันอยู่ในเหตุการณ์แล้วมันรู้สึก งั้นเลือกช่วยสัตว์เต็มตัวเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วสมัยเด็กๆผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในการเลี้ยงสัตว์เพราะแต่ก่อนชอบสัตว์แบบไม่ใช่สัตว์จรนะครับหมาแมวที่มีสายพันธุ์นู่นนี่นั่น
อืม ค่ะค่ะ
เอามาดูแลแต่ก็ด้วยความอยากเท่ครับเลี้ยงพิทบูเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ผมก็ไม่ได้ดูแลเรื่องวัคซีนหรือเรื่องยาบางตัวหรือเรื่องความรับผิดชอบที่จะพาเขาไปตรวจโรคหรืออะไรมันก็เหมือนผมทำให้เขาเป็นโรค
ค่ะ
พยาธิหนอนหัวใจด้วยโดนยุงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมีโอกาสหรือทำงานผมก็เลยรู้สึกคิดถึงหมาที่ผมเคยทำไม่ดีเขาไว้ก็เลยเปลี่ยนบริบทมาช่วยสัตว์จร
ค่ะ อาจารย์ว่าบางทีการที่ตัดสินใจช่วยเหลือสัตว์ไปเลยก็ชัดเจนดีเพราะว่าเขาพูดไม่ได้
ก็ด้วยแล้วก็ใช่
มันไม่มีใครเข้าใจเขาง่าย
คืออันนี้มันเป็นเมืองพุทธใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเมืองพุทธก็ต้องมีจิตใจที่พุทธ
ๆอืม
ก็คือชอบพูดแล้วเขาก็สอนว่าให้เรามีเมตตาใช่ไหม
ค่ะ
หมาแมวเต็มที่ไม่ชอบก็ไล่มันนู่นนี่นั่นแต่อย่าไปถึงต้องวางยาหรือเอามีดไปฟันผมทำรายการทีวีที่ช่วยสัตว์ผมเห็นมาเยอะว่า ความสะใจของคนที่ได้กระทำสัตว์ให้มันรุนแรงที่สุดมันมีถึงขั้นไหนพี่เก๋ชลดาก็เคยไปออกเคสกับผมที่แบบมีคนเอาน้ำกรดราดหมาปอมอะไรผมก็ไปเป็นเพื่อนแกคือมันที่สุดของความที่สุดที่แบบนี่หรือเมืองพุทธที่เขาชอบพูดกันผมก็รู้สึก
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม
ย้อนแย้งและขัดแย้งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบ
ค่ะ
มันไม่ถูกต้องผมอาจจะแบบอยู่ข้างความถูกต้องและเหตุผลมั้งไม่รู้นะผมแบบว่า
คุณไม่ชอบการรังแกแม้กระทั่งกับสัตว์
ก็เห็นแล้วก็หมั่นไส้คนรังแกใช่ครับ
หมั่นไส้นะคะ เรียนว่านะคะคุณผู้ชมที่นั่งชมรายการอยู่จำนวนมากทีเดียวต้องเข้าใจความรู้สึกของเขาและไม่ได้คิดว่านี่คือศิลปินหรือ artist จนเกินไปถ้าหากคุณผู้ชมคิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้เขาแล้วเขาจะได้เอาไปมีทุนทรัพย์แล้วก็เอาไปช่วยทำโน่นทำนี่กับสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่อยากอุดหนุนงานศิลปะของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยติดต่อซื้อผลงานของคุณหรืออะไรได้ไหมที่ไหนยังไง
ก็ติดตามได้ ในช่องทางส่วนตัวโซเชียลเนี่ยได้เลยครับมาที่บ้านก็ได้ครับเพราะว่าแต่ก่อนผม ไม่เคยจะทำแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วผมรู้สึกว่า
ค่ะ
คนที่สนับสนุนผมอะทุกครั้งที่เขามาที่สตูดิโอแล้วมาเห็นผลงานผมได้มาซื้อผมได้เห็นเป็ดได้เห็นไก่ที่มันอยู่ในสตูดิโอผมแล้วผมว่า เขาก็อินแล้วเขา
เราว่าอบอุ่น
คือบางทีรูปมันก็มีเศษขี้เป็ดขี้อะไรตอนมันสะบัด <laughs> แต่เขาก็ไม่ว่าผมว่าขี้ขนหมาขนอะไรที่อยู่แต่ผมว่า
อาจารย์มาก ค่ะ
มันเป็นความ
มันเป็นโลกใบเล็กๆอีกหนึ่งโลกที่เป็นความจริง
คือผมก็ตั้งใจทำงานศิลปะมากๆแล้วผมรู้สึกว่าถ้ามันต่อยอดไปถึงภาระที่ผมมีอยู่เรื่องสัตว์พวกนี้ได้ผมก็อยากให้คนที่ซื้อรูปเขารู้เหมือนกันว่าเฮ้ยพี่คือบางทีผมขอบคุณโอ้ขอบคุณแทนหมาแมวมากจนลูกค้าหรือ curator บางคนน่ะเขาไม่ได้อินกับผมก็ต้องพูดเลยเฮ้ย ซื้อรูปมึงอะเพราะกูอยากได้รูปมึงอะไอ้เรื่องช่วยสัตว์เป็นอีกเรื่องนะช่วยให้คุณค่ากับตัวเองด้วยแต่ผมรู้สึกอินจริงๆผมรู้สึกว่าบางทีหมามันจะตายแล้วมันโอ้โหยอดมันขึ้นแล้วโอ้คนนี้มาเหมารูปผมมาดีอย่างเงี้ยแกลเลอรี่นี้มาเหมารูปพอดีผมแบบพี่ขอบคุณแทนหมาแมวด้วยนู่นนี่นั่นนะ
อืม
คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
เข้าใจเราเข้าใจถ้าวันนี้สมมติอยากจะช่วยเหลืออะไรก็ตามกับโกเอ็มอะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อยากได้อะไรอะตอนนี้ที่จะเอาไปช่วยหมาแมวฉันไม่ได้พูดเรื่องการซื้อรูปคุณแล้ว
อยากได้ทรายแมวอยากได้อาหารกระป๋องเปลือยก็ได้ครับแล้วก็อยากได้อาหารเม็ดทั้งหมูทั้งหมาแมวนะครับอยากได้อาหารไก่ด้วยครับเยอะๆก็ดีครับ
ใส่แมว อ่า เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไปเป็นกำลังใจให้เขาค่ะช่วงหน้าเขาจะไปเล่นเกมนะคะเขาอาจจะได้ทุนทรัพย์ไปเป็นกำลังใจต่อยอดในการทำความดีค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมคุณผู้ชมคะไปเป็นกำลังใจให้โกเอ็มด้วยกันค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เรา
สวัสดีค่ะ กลับมาช่วงนี้พบกับพวกเรา 3 คนนะคะอ๋อมค่ะ
แล้วก็ทิวนะครับ
และพี่เอ็มนะคะ
เอ็มครับ
และช่วงนี้อยู่ในช่วงเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายรับเงินรางวัลกลับบ้านค่ะ
โอเคพี่เอ็มพร้อมไหมครับ
พร้อมกันเลยครับ
โอเคถ้าพี่เอ็มพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยนะครับ
ทางรายการจะจัดเตรียมแผ่นป้าย 5 แผ่นป้าย โดยด้านหลังแผ่นป้ายจะมีคำว่าทำดีได้ดี และป้ายชื่อรายการ แขกรับเชิญจะต้องเรียงแผ่นป้ายให้ถูกต้อง โดยทางรายการจะเปิดแผ่นป้ายให้จำภายในเวลา 3 วินาที ถ้าเรียงถูกตำแหน่ง ได้รับเงินรางวัลตำแหน่งละ 5,000 บาท เรามาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรกค่ะ แผ่นป้ายยาดมสมุนไพรตราโบแดง
เป็นโลโก้ทำดีได้ดีครับ
แผ่นป้ายที่ 2 แผ่นป้ายทำดีได้ดี
เป็นคำว่าดีนะครับ
แผ่นป้ายที่ 3 ตราโบแดง
เมื่อกี้อะไร อ๋อโอเค
ดีครับดี
แผ่นป้ายที่ 4 นะคะ ยาดมสมุนไพรสูตร 2 ตราโบแดง
เป็นคำว่าทำนะครับ
และแผ่นป้ายสุดท้ายนะคะ ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูล จะจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างขายยา ห้องยาเภสัชตราโบแดง
ได้
เรียบร้อย
โอ้โหเฉียบจำได้หมด
ดึงหมดแล้ว
อะไร
เลือกแผ่นป้ายนี้ไว้หมายเลขไหนดีคะ
แผ่นป้ายยาดมสมุนไพร
อันหนึ่ง
โบแดงสูตร 2 ไว้หมายเลข1นะครับ
1 มั่นใจไหมคะ
ไม่แน่ครับ
เอาตอบไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะ
แผ่นป้ายที่ 2 ไว้หมายเลขไหนดีคะ
แผ่นป้ายทำดีได้ดีนะครับ
หมายเล
อันนี้ใช้
ข 2
2
ยานเลยเหรอครับ หมายเลข2นะครับ
แผ่นป้ายที่ 3 ไว้หมายเลขไหนดีคะ
3
3 นะคะ มั่นใจใช่ไหมคะ
ไม่มั่นนะครับ
ไม่มั่นใจ แผ่นป้ายที่ 4 มาไว้หมายเลขไหนดี
ยาแก้ปวดเมื่อยชนิดแคปซูลตราโบแดงนะครับ
โลโก้ต้องอยู่สุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โลโก้ทำดีได้ดี
สี่ สี่
มั่นใจแล้ว
อันนี้ ไว้สิ
ผมมั่นใจแค่โลโก้เลยเนี่ยเห็นไหม
อยู่กับยาดมตราโบแดงสูตรหนึ่งนะครับ
เป็นหมายเลข 5
ครับผม
เรามาลุ้นกันนะคะว่าพี่เอ็มจะสามารถนำเงินรางวัลกลับบ้านได้สูงสุดที่เท่าไหร่ มาเริ่มกันที่หมายเลขที่ 1 แผ่นป้ายนี้ต้องเป็นคำว่า
เป็นคำว่า ทำไหมครับ
ทำไหมคะ
ทำหรือเปล่า
ทำก็ได้
ทำโอ้โห ไหนคุณบอกจำไม่ได้ไง
มาดูแผ่นป้ายที่
มา
2 ต้องเป็นคำว่าดี
ครับ ดีไหม
ดีไหมคะ
ดีหรือเปล่า ดี
ดี แผ่นป้ายที่ 3 ต้องเป็นคำว่าได้ ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับ
ไม่น่าได้
อ้าว ต้องได้สิ
อ่ะได้ก็ได้สิ
เด็
เดี๋ยว
โอ้ย
ทำ
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกนะคะ
ไม่เป็นไร
นี่ไง มา
นี่ไงครับได้
และแผ่นป้ายสุดท้ายก็ต้องเป็นแผ่นป้าย
โลโก้
โลโก้
ทำดีได้ดีค่ะ
โอ้เท่ากับถูกไป3แผ่นป้ายนะครับ
ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สรุปเงินรางวัลนะคะพี่เอ็มทายถูกไปทั้งหมด 3 แผ่นป้ายเป็นเงินรางวัล 15,000 บาท
โอ้
เย้ และไม่ใช่เพียงแต่เงินรางวัลนะครับที่วันนี้พี่เอ็มจะได้ไปพี่เอ็มยังจะได้สิ่งของที่พี่เอ็มขอไว้กับทางรายการนะครับแต่สิ่งของนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับน้องมะนาวค่ะโสภิสาทราบเหมนะคะ Miss Universe เชียงใหม่ค่ะสวัสดีน้องมะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องมะนาวจะมาทำหน้าที่มอบเงินรางวัลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สิ่งของเพื่อต่อยอดในการทำความดีให้กับโกเอ็มค่ะตอนนี้ไม่แน่ใจโกเอ็มค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมค่ะเชิญค่ะ
สวัสดี
เมื่อกี้โกเอ็มพูดว่าอยากได้สิ่งของไปใช้โดยเฉพาะทรายแมวกับอะไรต่อมีอะไรนี่ส่วนเดียวนะแล้วยังมีอีกเพราะไม่สามารถจะเข็นมา
อ่าครับ อ๋อโอเค
4-5 คันรถได้
คือทรายแมวมันต้องใช้เยอะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับแล้วก็มันก็เป็นที่หมักหมมของเชื้อโรคได้ง่ายที่สุดในบรรดาหลายๆอย่างเลยอยากได้ค่อนข้างที่จะได้
ค่ะ ประเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะโอเคค่ะและเมื่อครู่นี้นะคะโกเอ็มนะคะไปเล่นเกมค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เงินรางวัลมาอีก
ขอบคุณครับ
15,000 บาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคงต้องถึงเวลาแล้วล่ะค่ะคนสวยๆให้กำลังใจผู้ชายหล่อๆหน่อยสิ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ
ครับ
พี่เอ็มไม่ได้ช่วยแค่น้องหมาน้องแมวแต่ยังช่วยสัตว์อื่นๆอีกด้วย
ขอบคุณครับ
ความดีที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ทุกคนได้เห็นและรับรู้แล้วค่ะหนูอยากเป็นกำลังใจนะคะให้ทำในสิ่งนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีเรื่องราวของบุคคลที่ทำความดีอยากจะแนะนำมาทางรายการนะคะหากได้ออกอากาศคุณผู้ชมจะได้ของกำนัลจากผลิตภัณฑ์ตราโบแดงมูลค่า 3,000 บาทค่ะคุณผู้ชมคะและไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นบุคคลทั่วไปองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆนะคะหากทำความดีคุณผู้ชมคะต้องได้ดีค่ะสัปดาห์หน้านะคะแขกรับเชิญของเราจะมาทำความดีเรื่องอะไรคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะพบกันนะคะกับรายการทำดีได้ดีค่ะทุกวันพฤหัสนะคะ 4:50 น.ทางช่อง 7 HD ค่ะวันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล